โกตาบารูแล้วนะคะ กำลังจะลงฉัน จะให้ฉันนั่งละ คนเยอะมาก ต้องรีบนะคะ มันไปนั่งแท็กซี่ไปอีกค่ะ ด่านปิดแล้วยัง ถ้าด่านปิดแล้วก็ต้องออกทางเรือจ็อกกิ้งเลย ให้เขาออกก่อนดีกว่านะเนาะ แน่นหรอ